P FC ฟพ่แม่พี่น้องเบอร์สกูสก๊อนดัมเดอร์วันนี้ก็พบพ่อครับซอ,องน้องเน็ตมาเลา่าเ่เก่าอีกแล้วพี่น้องวันนี้ก็ทำงานที่เก่าเนาะเห็นเวียกนันแหละสมปูนเนาะงานเปลื่อนพี่น้องเลยไปเบ่งกันเลยเนาะ อ๋สบายดีพี่น้องวันนี้น้องแนตกะสิพ,าสาพนนกกา้าพี่น้องมาเบิ้งชีะจัมบานน้องแนตเนาะก็คือเพื่อนปูนให้เ่าพี่น้องมาเบิงน้องแนตโบก,กันเนาะวมาสิเป็นอะไรไปเบิงกันเลยเนาะพี่น้อง ได้ออกมาบวกนอกแล้วพ่านหนึง่งอันนี้ห้หองห้องหนึง่งเนาะเอาแนมหนามาันทันทีเลย่ยสั่งร้อยสั่งร้อย Bên anh em có 372 có được อ๋พี่น้องหลังจากโบกแล้วก็สีประมาณนี้เนาะอันนี้สิเป็นข้างในเดอ้อพี่นอ้องอัปเดตสถานการณ์นว่าหัวใจแล้วมานี่น้องในกาเดี๋ยวออาไปโบกอยู่ข้างนอกเลยเนาะพี่นอ้องอีกประมาณมาอื่นหรือว่ามื้อแล,แล้วข้างในกะสิได้วออกมาโบกข้างๆ้าแบบนี้สีประมาณนี้เนาะอันนี้สิเป็นข้างหลังเดอ้อพี่นอ้อง มืน่นกาสีสาบเนาะสาบกลางล่างนี่แหละเป็นห้องนี่แหละพี่น้อยทั้งหมดก็เป็นนหกหน้าพอดีเนาะพี่น้อยสาบหรือว่าภาษาลาวเอิร์ว่าโบ,บอกนะั่นเองพี่น้อยโบกเฮือนหรือว่าสาบบ้านนั่นแหละอ่ะพี่น้องตอนนี้น้องเนต่กำกำลังเดินทางกลับบ้านเนาะเนื่องจากว่าเลิกงานเลยเนาะ เจอกันใหม่เด้อมาอื่นไปละไปเบ่งบรรยากาศข้างทางกันเลยเนาะวีนอว่าซีเป็นยังไงเนาะ อ่าพี่น้องข้างหน้านี่ก็สิเป็นโรงเรียนมัธยมเนาะที่น้องเน็ตก็ตอนนี้หน้อยก็เคยเรียนอยู่นี่แหละพี่น้องจบแต่มสามออกก่อนพี่น้องหาเงินเนาะบ่มีเงินเรียนต่อต่อไปก็สิเป็นโรงเรียนประถมเนาะพี่น้องอันนี้เป็นโรงเรียนปถมบ้านของน้องเน็ตเองเนาะ ทางป่าสำรวจเป็นน้องการเสด็จไปทีบ่อยหน่อยน้องทางให้มันสะอาดสะอาดอะไรเป็นน้องจึงเงื่อนสีบ่แล้วอ่ะให้มันเป็นรูเป็นตาเนาะนี่เป็นยอดมะบวกขึ้นต้นขึ้นข้างเงอนเลยพี่น้อง แตงนมยาแก่อ้าวพี่น้องสำหรับิีนี้น้องแนทกาสีขอปิดคลิปเพียงตอนนี้เนาะตอนนี้น้องแนทกามาฮอเฮืรนแล้วนาะพเ่น้องเองคำพอดีเนาอพี่น้องแต่เวนกากำลงังตกเนาะแดงๆพอดีเลย ส่วนนี้น้องเนตกาบ่อยไ,ได้ลงคลิปบ่อยไปได้นะพี่น้องเนื่องจากว่าทิศงานเนา่บ่อยมีเวลาถ่ายนเนาะเหตุการเหตุงานสองคนเนาะเองแต่ในากาอย่าลืมติดตามกันต่อไปน้อยน,น้องเนตกา